โจทย์ข้อ สาม จะเป็นเรื่องกราฟการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ โดยที่ข้อมูลที่จะใช้ในการเขียนกราฟเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ได้จากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุ รูปแบบหนึ่ง แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะโบราณไปแล้วนะ ดูโจทย์กันครับ โจทย์บอกว่าจากการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวเส้นตรง อ่ะนี่เป็นการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับโดยใช้เครื่องเคาะสัญญาณเวลา เขาบอกว่าได้จุดบนแถบกระดาษ โดยที่ระยะห่างระหว่างจุดมีช่วงเวลาเท่ากันดังภาพครับ สิ่งที่โจทย์ถามเดี๋ยวค่อยดูภาพนะ เขาถามว่ากราฟในกราฟข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งของวัตถุกับเวลาได้ถูกต้องนะครับ ก็ดูกราฟด้านล่างนิดหนึ่ง ในกราฟด้านล่างเรามีแถบกระดาษก็คือตัวนี้นะครับ เป็นแถบตัวนี้แหละ นะครับ วาดแค่นี้แล้วกันแล้วก็เขามีจุดบนแถบกระดาษนะครับ ก็คือจุดสีดำ โดยที่เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยนะครับ จะมีช่วงเวลาเท่ากัน นั่นก็คือจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยจะใช้เวลาเท่ากัน สมมติเป็นเวลา t ก็ได้นะครับ แต่ละจุดก็ที่อยู่ติดกันก็จะใช้เวลาเท่ากันครับ แต่คุณจะเห็นได้ว่าระยะระหว่างจุดที่อยู่ติดกันเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งระยะระหว่างจุดที่อยู่ติดกันก็แสดงถึงระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ซึ่งก็จะเท่ากันในทุกๆช่วงเลยอย่างนี้นะครับ นี้ก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอให้คุณดู ระยะระหว่างจุดถึงจุดที่อยู่ติดกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปวาดข้างล่างใหม่นะครับ เราก็จะได้เขียนอธิบายง่ายๆ ตอนเริ่มต้นคุณจะพบว่าในช่วงแรกก็คือตรงเนี้ยนะครับมันสั้นเห็นไหมดูอย่างนี้นะครับ เวลาดูเนื่องจากไม่มีตัวเลข คุณต้องดูว่ามันสั้นหรือมันยาวมากขึ้นเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นช่วงที่สองคุณจะพบว่าเห็นไหมมันยาวมากขึ้นครับ นะนี่คือช่วงที่สอง ช่วงแรกคือตรงนี้นะครับ ช่วงที่สองยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยาวมากขึ้นอีกนิดนึง จากนั้นก็ช่วงนี้ก็ยาวมากขึ้นอีกครับ แล้วปรากฏว่าพอมาถึงช่วงนี้ พอช่วงถัดไปก็ค่อนข้างยาวเท่ากันแล้ว นะครับ ยาวเท่ากัน จากนั้นก็ลดลงครับนะลดลง ยาวลดลงนะครับ ระยะห่างระหว่างสองจุดที่อยู่ติดกันเนี่ยลดลงเรื่อยๆ ตามนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกราฟในตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ กัน แต่ก่อนอื่นเราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เราได้จากตัว ตัวแถบกระดาษที่เป็นเครื่องเคาะสัญญาณเวลาก่อน ผมจะขอวาดตัวข้อมูลที่เป็นจุดเมื่อกี้นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาลงมาด้านล่างนี้เพื่อต้องการจะ ใช้สมการอ้างอิงกันนิดหน่อย จะได้มีพื้นที่ในการเขียน นะครับ ก็คือแบบนี้เริ่มต้นผมใส่เป็นจุดสีเขียวแล้วกันนะครับ เริ่มต้นก็คือจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ยอยู่ค่อนข้างใกล้กัน แล้วพอจุดที่สามก็ห่างออกมาอีกนะครับ จุดที่สี่ก็ห่างออกมานะครับ แล้วก็จุดที่ห้าก็ค่อนข้างห่างอย่างนี้ จุดที่หกก็พอพอๆกันนะครับ แล้วก็ มีกี่จุดวะค่อยๆลดลงแล้วกันเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกันประมาณประมาณนะครับ อย่างนี้อ่าตามนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาวิเคราะห์กันครับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับโจทย์ต้องการให้เราเขียนกราฟความเร่งของวัตถุกับเวลานั่นก็คือเราจะต้องดูข้อมูลจากตัวแถบกระดาษตรงเนี้ยแล้วดูข้อมูลเป็นความเร่งเทียบกับเวลาแต่ว่าอย่างแรกก็คือว่าสิ่งที่ต้องรู้ก็คือสิ่งที่เราได้โดยตรงจากข้อมูลของแถบกระดาษตัวเนี้ยก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้นะครับในช่วงเวลาที่เท่าๆกันครับเพราะว่าในแต่ละช่วงจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งก็จะใช้เวลาเท่ากันนะครับในที่นี้ก็ใส่เป็นเวลา t อย่างนี้ก็ได้นะครับจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งที่อยู่ติดกันก็ใช้เวลา t เท่ากัน แต่ว่าระยะห่างระหว่างจุดที่อยู่ติดกันเนี่ย ไม่เท่ากันได้ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลานั้นวัตถุเคลื่อนที่แล้วเร็วมากน้อยแค่ไหนถ้าเคลื่อนที่เร็วมากนะครับในช่วงเวลาเท่าๆกันเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ระยะทางมากจุดก็จะอยู่ห่างกันมากครับถ้าเคลื่อนที่แล้วช้าหน่อยนะครับระยะทางที่ เกิดขึ้นระหว่างจุดที่อยู่ติดกันเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับอันนี้คือในระหว่างที่ผมใส่ตัว t ผมก็เลยอธิบายไปด้วยนะครับโอเคนะ เราจะพบว่าสิ่งที่อ่านได้โดยตรงนะจาก ข้อมูลของตัวแถบกระดาษเนี่ยก็คือระยะทางนะครับในช่วงเวลาเท่าๆกันซึ่งถ้าเราสังเกตดูจากตัวกระดาษนะครับเราจะพบว่าในช่วงแรกระยะทางก็คือตรงนี้นะครับนี่คือช่วงแรกนะเวลาดูก็คือดูแบบเปรียบเทียบช่วงที่สองจะเห็นว่าระยะทางมากขึ้นช่วงที่สามก็มากขึ้นนะครับตรงนี้นะเพราะงั้นในช่วงแรกนี่เราสามารถบอกได้ว่าเอาเป็นระยะทางง่ายๆแล้วกันก็คือตัว S เนี่ยมากขึ้นครับ นะครับมากขึ้นจากนั้นคุณดูในช่วงต่อไปครับช่วงต่อไปก็คือช่วงตรงนี้ นะครับคุณก็จะพบว่าช่วงตรงนี้เมื่อเทียบกับตรงนี้ก็จะพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบอกได้ว่า S เนี่ยอะไรเดียไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับไม่เปลี่ยน มีค่าคงตัวดีกว่านะครับเอาเป็นว่า ตัว ระยะทางตรงนี้นะครับก็จะบอกว่ามีค่าเท่ากันดีกว่านะครับมีค่าเท่ากัน นะครับมีค่าเท่ากัน จากนั้นในช่วงต่อไปคุณก็จะเห็นได้ว่า ระยะทางนะครับในช่วงที่อยู่ติดกันก็จะลดลงครับเห็นไหมมันลดลงเรื่อยๆก็คือระยะห่างมันลดลงลดลงในช่วงเวลาเท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะอ่านได้โดยตรงก็คือ S เนี่ยลดลงคราวนี้พอเราหาเรารู้ การเปลี่ยนแปลงของ S ในช่วงเวลาเดียวกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะไปพิจารณาต่อได้ก็คือความเร็วหรืออัตราเร็วก็ได้นะครับเพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่แนวตรงก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวเราก็จะพูดถึงตัวอัตราเร็วก็ได้ส่วนทิศไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าตัวอัตราเร็ว v นะครับมันจะเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาในกรณีของการเคลื่อนที่แนวตรงก็เท่ากับขนาดของการกระจัดตัวนี้นะครับแต่ว่าเอาเป็นง่ายๆก็ระยะทางหารด้วยเวลาเราจะพบว่าในกรณีนี้นะครับช่วงเวลาในแต่ละจุดตรงนี้ตัว t เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้า s เนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้น v ก็จะต้องมากขึ้นนะนึกภาพออกนะครับถ้า s เนี่ยมันมีค่าเท่ากันไม่เปลี่ยนนะครับก็คือแต่ละช่วงเวลา t เนี่ย s ไม่เปลี่ยน v ก็ไม่เปลี่ยนนะ v มันก็เท่ากันค่าหนึ่งแต่ถ้าเกิดในช่วงเวลาเดียวกัน s เนี่ยมันลดลงลดลง v ตัวนี้ก็ต้องลดลงจริงไหมครับตามนี้นะงั้นผมก็บอกว่าจากการดูอย่างนี้ปุ๊บผมก็มาดูด้านบนนะครับเราพบว่าในช่วงแรกๆเนี่ย s มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาเท่าๆกันนะ s เนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมตอนแรกแค่นี้แล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้น s มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอัตราเร็ว v ก็มากขึ้นเห็นไหมครับเพราะเราพิจารณาในช่วงเวลาเท่ากัน จากนั้นเนี่ยพอเป็นช่วงนี้กับช่วงนี้จะพบว่า s เท่ากันเพราะงั้นตรงเนี้ยนะครับ s หารด้วย v เป็นเอ่อ s หารด้วย t เป็นเท่าไหร่ตรงนี้ s หารด้วย t ก็เท่ากันเพราะงั้นในช่วงตรงนี้นะครับ v เท่ากันครับก็คือ v ไม่เปลี่ยน v เท่ากัน ส่วนช่วงสุดท้ายก็จะทำนองเดียวกันครับก็คือ s มันลดลง s มันลดลง s มันลดลงนะครับเมื่อคุณเอา s หารด้วย t s หารด้วย t s หารด้วย t อัตราเร็ว v มันก็จะลดลงเรื่อยๆครับจากการที่ช่วงเวลามันเท่ากันเห็นไหมครับอันนี้ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้สาเหตุก็เป็นเพราะว่าข้อมูลที่เราอ่านได้โดยตรงนะมันจะเป็น s ในช่วงเวลา t ครับแต่ว่าโจทย์ต้องการทราบความเร่งเราก็ต้องขยับจาก s ไปดูก่อนว่า v เป็นยังไงเพราะว่าความเร่งมันจะเป็นการเปลี่ยนตัวความเร็วนะครับเราก็เลยต้องดู v ก่อนว่าเป็นยังไงจะได้ไปดูความเร่งต่อโอเคตอนนี้เราได้แล้วว่า v เป็นยังไงนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของความเร่งต่อเราจะพบว่าในช่วงแรกเนี่ยอัตราเร็ว v นะมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะมันมากขึ้นหมายความว่าอะไรเราก็บอกว่าจากพื้นฐานเรื่องการเคลื่อนที่นะครับเมื่ออัตราเร็ว v มากขึ้นความเร่งมีทิศเดียวกับทิศของความเร็วใช่ไหมครับนะนี่คือความหมายนะครับมันผมเขียนกำกับลงไปทางด้านล่างตรงนี้แล้วกันนะมาเขียนทางด้านล่างแทนเราก็จะบอกว่าความเร่งมีทิศเดียวกับความเร็ว นะครับนี่ก็คือความหมายมีทิศเดียวกับความเร็ว v นะครับโดยในกรณีทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะกำหนดให้ความเร็ว v มีทิศบวกเพราะฉะนั้นความเร่งที่มีทิศเดียวกับทิศของความเร็ว v ก็จะหมายความว่าความเร่งเนี่ยมีทิศบวกนะครับเป็นค่าบวกอย่างนี้ นะครับมีทิศเป็นบวกเป็นค่าบวกนะครับจากนั้นในช่วงนี้จะพบว่าความเร็ว v เนี่ยมีค่าไม่เปลี่ยนแปลงครับเท่ากันก็คือช่วงนี้เท่าไหร่ช่วงนี้ช่วงนี้เท่าไหร่ช่วงนี้ก็เท่าเดิมนะครับความเร็ว v ไม่เปลี่ยนความเร่งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนความเร็วเมื่อความเร็วไม่เปลี่ยนก็หมายถึงความเร่งไม่มีก็คือความเร่งเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงกลางๆนี้ความเร่งก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับนี่ก็คือที่มาที่เราต้องพิจารณาความเร็วก่อนเพราะว่าต้องค่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับไปและช่วงสุดท้ายครับก็คือช่วงนี้ เราจะพบว่าความเร็วมันลดลงนะครับความเร็วลดลงก็จะหมายความว่าความเร่งมีทิศตรงกันข้ามกับทิศของความเร็วก็คือแบบนี้ความเร่งนะครับมีทิศตรงกันข้าม ตรงกันข้ามกับความเร็วนะครับเอาง่ายๆแบบนี้นะครับและก็อย่างที่บอกว่าความเร็วเราก็จะให้เป็นทิศบวกนะครับเพราะฉะนั้นความเร่งมีทิศตรงกันข้ามกับความเร็วก็จะหมายความว่าความเร่งนะครับก็มีทิศลบหรือก็คือเป็นจำนวนลบนั่นเองนะครับโดยโดยประมาณแล้วนะครับหลังจากที่เราดูข้อมูลตรงเนี้ยเราบอกได้ว่าในช่วงแรกความเร่งจะเป็นค่าบวกนะครับแล้วก็กลายเป็นศูนย์แล้วจากนั้นความเร่งก็ติดลบตามนี้นะครับเพราะงั้นเราก็จะดูกราฟด้านบนเลยครับว่ามีกราฟอันไหนที่สอดคล้องกับที่เราได้วิเคราะห์มาบ้างก็ปรากฏว่ากราฟที่สอดคล้องก็คือกราฟในข้อสามครับในช่วงแรกความเร่งเป็นค่าบวกเห็นไหมครับจากนั้นความเร่งก็เป็นศูนย์และส่วนสุดท้ายอ้าวเผอิญมันตกนะครับ ตัดมาตกก็คือตรงนี้นะครับความเร่งตรงนี้มันติดลบครับเห็นนะนี่ก็คือตรงกับเคสของเราแต่ว่าอย่างข้อสองเนี่ยไม่ถูกครับตรงนี้ความเร่งเป็นบวกนะครับตรงนี้ความเร่งเป็นศูนย์แต่ตรงนี้ดันความเร่งเป็นบวกอีกถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับก็จะหมายความว่าช่วงสุดท้ายต้องเร็วขึ้นอีกเพราะความเร่งเป็นบวกก็แสดงว่าทิศเดียวกับทิศของความเร็วต้องเร็วขึ้นอีกซึ่งไม่ใช่นะเพราะว่ามันเคลื่อนที่ช้าลงทำนองเดียวกันกับตัวข้อหนึ่งก็เหมือนกันครับช่วงแรกความเร่งเป็นบวกนะครับแล้วช่วงสุดท้ายความเร่งก็เป็นบวกอีกนะครับตรงส่วนที่ไม่ถูกต้องก็คือช่วงสุดท้ายนะครับที่ความเร่งยังคงเป็นบวกซึ่งหมายถึงวัตถุจะต้องเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วในข้อสี่ล่ะข้อสี่ก็บอกว่าที่ไม่ถูกต้องก็คือตัวความเร่งตัวความเร่งเนี่ยมีบวกแล้วก็ไปลบเลยครับไม่มีช่วงที่ความเร่งเป็นศูนย์นะนะเพราะฉะนั้น ท่านบนก็คือบวกนะแล้วตรงนี้ก็ลบเลยครับช่วงที่เป็นศูนย์ก็คือช่วงที่ความเร็วคงตัวไม่มีครับเพราะฉะนั้นจากที่การเราดูกราฟก็จะเห็นได้ว่าพอจะประเมินได้ว่านะ กราฟที่ตรงกันกับข้อมูลของเราก็คือกราฟในข้อสามนั่นเองโอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการวิเคราะห์ ข้อมูลที่ได้จากเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับโอเคก็เราจะไปที่ข้อสี่กันต่อ